สบายดีพี่น้อง เมา
คุณเรียกโทษทูตะกูนะบ้าเอ้ย
อืมเราเมาเลย <laughs> เมามาแต่งานเมื่อคืนนี่ว่าจากกระทังลุงสบายดีจ้ะพี่น้อง
ใช่ประตูเลยมันมาบ่
เมานะ
ไปอยู่เรือนซ่านเออเพื่อนพัดอยู่นอกนอกหมู่เพื่อนพัดอยู่หน้า
บ่อย่าเมาเด้อ เอาบ่อย่าเอาใส่มันข้าวล้างแล้วเลยใส่น้ำก้อน
มึงก็ไปย่อหมูลงใส่ให้ยังดาว
เอาโลกไปใส่เอ็นสางอันนี้ไปล้างอีกไปโลก
ผัดปะหมูก็เอามาซอยผัดยักไปเอาเสร็จสัง
มาว่าไม่ป่ะพี่
มันยังนอกบัดนี้
เอาเอาไปในเดิน
เริ่มดีป่ะ
ลงจะ
เอ้าคือจะลมกันอะไรเมื่อคืนนี้
บุญใหญ่ชุด
จบไปดิ
เอานี่
บุญใหญ่ชุด
แม่
ผู้ใช้ผู้เส
โอ้ยเสียดายเด้
ห้างสร้างหนีผู้ใช้ผู้เส
นั่นเล็กกันอันเดียวลูก
นะอย่าทานว่ะ
เออ
อันผู้ใช้ผู้เส
เออ
ห้างสร้างหนี
เออ
อิหยังอีกแล
เอามาเฮาฟัง
้ว
เจ้าเป็นผู้ฮับ
เออ
แม่นบอก
เออ
คือเดี๋ยวเขาคืนนี้แหละ
เออหาบหาบกับกับลูกนี่แหละ
แต่มันเป็นอย่างนี้ได้หรอแต่มันนี่นี่เฮาถามคืนนี้เฮาก็ถาม มาห้องมาขอมันไม่มาแจ้งนะ
เออบ่ได้แต่งหยังวะเฮาบ่ทันมี
แม่นหรอวะ
เออ มีแต่มาขอ
มาขอ
เออ
ฮีที่สองข้อที่ที่ฮีย่อข้อก็เรื่องฮีโจโจอะไรฮีอะไรไปจื้อ
เราเมาพี่น้อง
ละทางเฮาล่ะโอ้คือโตมาชมเดียวนะ
เออเว้าถูกต้องกันนี่แหละบ่ดองเลย
อืมป้อนกับป้อนไป
เออ
แพงกับแพงไป
เออ
เฮ็ดสร้างเดียวเขตเดียว
เออ เออ
มันก็เอาเดียวบ่ได้เป็นยังบ่ได้โย่เอาเอานักหมู่ไปเอาเบา
อีมาเที่ยงนอกลงเลย
หมู่เชียงเฮาบ่ได้
มาลงก็ได้
เอาบ่ได้เนาะ
อืมแม่น
นะ คือเดี๋ยวเอาคืนนี้แล้ว
อืม ได้กะเว้ากันน้ำ
ก็
ช่วยเบิ่งน้องช่วย
ดองนี่แหละ
ศีลนั่นแหละ
แกแล้วบ่ให้เบิดมันฮะ
เอาเอามาแล้วบ่
อ่ะเพิ่นนุ่งส่งน้อง
สินะสิเฮ็ดบ่
ไม่ล้างเลยบ่แกกะ
เอาสิมา
โอ้เขาสิได้แล่นออกเอาอยู่แล้วนะ
อีหยัง
มา
ชี
ศีลหมูเด้ซะ
ที่หมูเรียบร้อยละเอามาเรียบร้อยละ
ฮะ เอามาแล้วก็มา
เออนี่เด้นี่น่ะ เอามาเรียบร้อยแล้วมามอบบอก
ถ้าไม่ได้เลยดอกเอ้ยบ่ได้เว้าได้พื้นได้ได้เฮ้
ที่ยังอันนี้เอามาเรียบร้อยเลย
เออ อืม
อืมอันน่ะเขาหามกันนี่กันน่ะ
เอามาแล้วก็เฮาก็ ลานกระเว้าเห็นมันเป็นตัวแล้วบ่เอาชิ้นกันแนวอะไรก็ยา
เออ
สิโตฮะอยู่เดี๋ยวมันตลอดปีเนี่ยจนโพตัวเข้าคุกกันกู
แมน เออแม่
แม่บ่หรอก
เออ
เดี๋ยวว่าค่อยเมาไรค่อยเมาแล้วค่อยจื้อได้หว่าได้
เออ
เออ
หัวน้องที่ดีเลย
เนาะ
อืมอืม
อ้อจะกูมา
เฮ็ดอะไรสายไผ่อันนี้
แต่งเดี๋ยวว่า
ฮะ
ลานเคยมาจะคุกแต่งเดี๋ยวว่า
เอ อ จะมาคอนี่ร้านเคยมาแต่กู
มาขอมาแต่ง
เออ มาคอมาแตง
อ้าว
เอามาละทะ
เออ
อะไรเพื่อนดองโทรมาว่าแม่ดองเขาดองไรอ้าวล่ะ
มันนั่นปากบ่ต่อปากบ่แล้วเว้าบ่ทันได้บ่
ปะบ่ต่อปะข้อบ่บ่จุข้อ
เออ และจะว่ามา
จักผู้ใดเป็นดองจักผู้ใดเป็นเจ้าขึ้นจักผู้ใดเป็นลูกตา
เออ เออ เออ
แล้วก็ยังบ่ฮู้
เออ และจะว่ามาเองเนี่ยได้กะ
อ่า
เนี่ยได้กับพากูไปช่วยบ่มีกูก็
นักนาป่าป้านนี่ถือมันเทละแก้วดองสองสามนี่มาเว้าเดียว
เออบ่มีก็สิหานี่แหล้วว่ะ เออ
เออดองเอ้ยอันนั้นเฮาบ่มีเด้ออันนี้เฮาบ่มีเด้อ
เออ เออ
พันดัดเดี๋ยวได้บทบันทึกนั้น
เออ
น่า
เออ
คือเดี๋ยวเฮาเว้าเดี๋ยวนี้เนาะหน้าสิบหก
อืม
เฮตาเดินหน้าสิบหกเห็นที่ปักชูนั่งสิบแปดไหน
โอ้
เห็นสิบแปดเลยชูค่อย
โอ้
ไหนหน้าสิบหกตาน
โอ
จะเอามือ
้ เออ
ไหน
เออสิบหกนั่นอิหยังกับสิบหกบอก
เราสิบหกให้ใกล้สิบหกหน่วยโทสิบหกใบหมูสามตัว
เนี่ย เออไข่ไข่นะสิบหกหน่วย
เออหน้าสิบหก
โอ้ นั่งสิบหกเนาะ
บ้านหน้าดีนี่หน้าสิบหกมั้ย
โอ้
ละเฮ็ดดีให้เอาคักละคนสิไหลเฮอเด้อ
เอออัน
นางบ้านโพดหน้าดีนี่อยู่บ้านนี่แต่งนี่เราสิบหกไห่ไก่สิบหกตัวโทสิบหกใบไข่สิบหกน้อย งูสามตัวควายหนึ่งตัวลักนางสิบห้าล้านคำบะหนึ่ง
เออ โอ้บ้านนี้แหละเฮาก็มาขอกัน
อืม
เออ
ได้
เออเฮาก็มาขอกันนี่แหละ
ขอกัน
เออเว้าเว้ารักเนาะ เออ
เอาละ
เออ
ผมมีเงิน
เออ
คอยสิแต่บักชู
เออ
แล้วแปะไหนไก่แปะตัวทั่วแปะใบไข่แปะน้อย
เออ เออ
ไปแล้วไปมาเอาแบบใหม่อีกนะ
อืม
ได้
เออสามล้านหก
บ่
เออ
พร้อมเด้อันเงินที่นั่งเจ้าเก้แล้วก็เงินขึ้นปีเงินแค่น้ำนมแม่แหละ
โอ้ เออ อัน
สิบหก
เออหักชุดแล้วอันพอดองสิเว้ากันนะเฮาหักสิให้เต็มแหละก็ให้พอดองแยกเองอีหยังอีหยัง
เออค่อยแย่เองเนาะ
เออให้
เอามาค่อยเดี๋ยวนี้ก็ได้
เออ แล้วให้ให้พอดองแยกอันนั้นอันนี้แหละ
เออ เรื่องนายบ้านแล้วค่อยแย่
เออ
เรื่องลูกหลานแล้วค่อยแย่
เออ
จำผีค่อยแย่
เออ
อืม
เออแยกเอง
อยู่นค่อย หยุดตกเลยสิบหกอันนั้น
เอออยู่เออ อยู่น้ำพอดองเองเฮานะ
เออสามล้านหกอันนั้น
เออ
อื
เฮาน่ะบ่จับหยังให้พอดองจัดเองเฮ็ดเองเออ
อืมคอยจัดเอง
แล้วให้มันแล้วใน3ล้านหกอันใด
เออ
แฮงบ่มี
บ้านนี้เด้อ
เอออ้าวเว้ามา
ตกอยู่ในสามล้านหกนะตกอยู่ในสามล้านหก
เออ
แล้วไม่ได้หลายดองเลย
เออ
ในเวลาว่าเจ้ามาแต่งนี่
เออ แล้วก็แล้วเบิดแล้วเออ
แต่งผักชูเนาะ
เออเออแต่งผักจูหั่นแหละเออ
ยังค้างแต่หมู
ข้างหยังบาดนี้หมูบ่
หมูแล้ว
เออหมูกับหยังอะไร
เห็นว่า
เว้า
หมูหมูห้าสิบโล
เออ หมูหาสิบโลแล้วกับหยัง
อันอยู่บ้านตะควายละยังค้างละหมูร้อยโล
ว่ะมันคือสิเว้าขึ้นอีก
เอาไปแล้ว เอาไปแล้ว
บ้านนี้นะ
เออ
แก้วดองสองชั้นละ
เหนื่อย
เออ
คิดมามาหาบ่ได้เนาะหมูร้อยโลอะนะ
เออ เออ เออ
ลาวโง่เนาะสองน้องมาก็ได้
ลาวเมา
โอ้หัวช่องนอก
ลาวเมา
อืมแต่ผักชูได้
เออ
เฮ็ดทาน
มึงนอนเสียดาวขึ้นนี่
โง่สองตัวแล้วเลย
หึ
นี่
ถ้าผักชูพร้อม
ปล่อยห่างใช่ไหมเมื่อคืนนี้
หัว
สาโต
ฮะว่ามันเป๊ะแล้วนะกับดอกแล้วนะ เหตุการณ์แต่งเม็ดทั้งที่นั่งที่หกนี่
นั่งชิบหกกันแล้ว
แล้ว
เอาบอกแบงค์
แล้วในงัวสองโตน่ะ
สองโต
หึ
สองโตแล้วแล้วเบิด
ก็เมื่อค่าดอง
เออ
สิบล้าน
เออ เออ
ก็คำบาทหนึ่ง
เออ
ซื้อซีนหมูเป็นเคลียร์ลืม
เบสิบล้าน
มันเบิดเท่านั้นได้เบิดในตลาดนะ
หัวคือเอาหลายแท้เบียร์
เออ เขาเจ้าหากะคั่วมาเป็นโตเลยค่ะ
เอาเข้ามานี่ก็ห้าล่างอะเจ้ามาตานนี่ก็ห้าล้าน
ในตลาดปะน้ำนะมีห้านหนึ่งนะห้านห้านเคียขายชิ้นควายแล้วก็มีห้านเดียวนี่แหล้วชิ้นหมูนะ
อันนี้ขอลงจำหาล่างกันแล้วบัดแล้วก็ได้
ฮะ
ไผสิฮู้จัก
เอามาเบี้ยล่างนึงนี่นะเขาเอามาเลย
เบเบคอ
เออบีขอนี่ล่างนึงเออ
เบคอเบคอ
เออ
เบคอคือ
เออ
ลอย
เออ
เห็นว่าเฮานี่ต้านเจ้งแล้วหัวหน้าอาจารย์เป็นผู้มีตะแก้วตังดองฮักกันแข่งกันทั้งเจ้าทั้งคอย
เออ
เนาะ
เออ แล้วจะว่าเว่า
น้ำบ่ให้หนอง
เออ
หนองบ่ให้คุณ
เออ
ฮักกันแพ่งกันทั้งแก้วทั้งดอง
เออ เออ
ทั้งแก้วทั้งเคย
เออ
ขอให้ซะ
เออจะได้จะว่าเนี่ยได้กับว่าถือกันเฮาจะได้เฮาบ่
หึ
ถือเดียว
มีเฮาก็ขอเออ
ก็ก็บ่แม่นเราจะกิน
เออ
ก็ไม่ได้อยากกินนะ
อืม
อยากกินขอชื่อกินก็ได้นะ
อืม
เห็นละเมาละค่ะ
บ่มันแม่นเมาอะไรเอาตรงไหน
อืม
ว่าเรื่องฮีดไหนเนาะ
อืม
ซื้อกินก็ได้เห็นปะอันถ้าเว้าเดี๋ยวขึ้นนี่ก็
อืม
อันนั้นเพื่อคอยว่าน้ำหลานคือนี้ เอาชิ้นควายมากิน เอาชิ้นหมูมาจับผีบ่ได้บ่ลูกหนึงตัว
เอาชิ้นเอาชิ้นกล้วยมาจับบ่
มาแล้ว
เว้ากันได้ได
คอย คอยเราว่าอย่างนี้
อืม
เอาชิ้นควายเนาะสิบห้าโลเจ้าพอเนาะแม่ว่า
หืมอืมเว้ากันคือ
เจ้าขอน้ำควายคืนนี่สิบห้าโล
เออ เออ เอามาแล้ว
คอยละอยากว่าน้ำลูกหลานละเอาหมูละโลนึง
เออ
เอาซีนละสิบสี่โล
มันบ่ทันแล้วซื้อแล้ว
กินควายอะ
ซื้อแล้ว
กินเสียกายนะ
แต่เรื่องนี้น่ะ มันได้กี่ทัน
ซื้อแล้ว
อย่าเหลียวเอามาแล้วก็อย่าเหลียว
เออ เอามาแล้ว
เอ๊ะเดียวซื้ออันนี้ฮะ
เออ ได้เอามาเรียบร้อยแล้ว
ก็บ่ได้บ้าบ่ได้ใหม่อย่างนอกเอ๊ะเดียวซื้อ
เออ เออ
แต่ก่อนมาแล้วเอ็ดเอ็ดเอ็ดเนาะคือดองค่อยงี้ผ่านมาผ่านน้อยๆหนึ่งเนาะเออน้องตัวมาไม่ได้ว่ะก็จะฆ่าโง่สองตัวแต่งดองตัวได้อยู่กันนี่ว่าคอยว่าบ่แม่นเด้ตลองนายดอง
บ่ได้อันน่ะ
อืม
คืนพ่อแล้วตัวบ่ได้ไหลบ่ได้ได้ไหนก็บ่ได้
อืม
ต้องมาเอาเดี๋ยวก่อน เจ้าขึ้นกับลูกตามันช่องหน้าเดียวนี้นะลอยเลย เรื่องของเราเอาเจ้าขึ้นเนาะเจ้า
อืม
ว่าเป็นลูกตา
อืม
ตัวได้บ่พ่อว่ากัน
อืม
ตัวได้บ่มีว่ากัน
เออแมน
ไม่ว่า ฮะ
ขอกันแหละ
ขอกัน
เออ
เอ้ยดองไอ้
เออ
บ่แม่นควายเมาเลย
เออก็แม่นแหละขอเห็นจะได้จะห้องมาขอ
อ่า
ขอนำขอดอง ตัวใดมันมีมันบ่มีกะ
อันนี้แหละห้าวเราว่านี้
ดาวดาวจะบาดหูมัน
เอบทบันทึกเขียนสัญญาหน้าบ้าน
มาจักกะ
แล้วก็หัวหน้าแนวหูมาแล้วก็มาแล้วก็บันทึกเนาะ
ช่วย ช่วย
อืม
นี่จูหางใส่จูหางมันเอาอย่างตั้ง
ช่วย มาเล่นเกม
ไหลมันมีไหลเจ้าเช่นลูกตาเช่น
อืม
ไหลคือมันคือนี่เสียโอ้ย
เจ้าเฮ็ดหยังก็ยาย
ดอกมันได้มาเฮาเฮางี้เป็นดอกว่าว่ะ
บ่
กระแตงแล้วได้ว่ะ
ขัวบักพริก
แม่ว่ะ
เออก็เอาแชะเอามาใส่นี่
ที่ผู้แค่โตโบเมกันได้เลยเออน้องตัวละเอารถเดียวกันมารถมาเบ็ดน้องว่าบ่
ฮะบ่นะเอาว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
บ่นะ
ได้ได้ครู
เอางูสองตัว
หือ
โอ้เอากะเอากะจะขาดกินเนาะแต่เออน้อง ล่ะเกี่ยวดอกสองชั้นเฮพกว้างนางพื้นยาวแล้วก็ตะกูนี่นี่ต้องการผู้เดียวน้องตายหมด
เออชุมเฮากับเอื้อยน้องก็บ่ได้มีดอกเฮาก็ได้ ตายไปแล้ว
ตายหมด เห็นไหมล่ะลูกเจ้าค่อยก็มั่นใจแล้วบ่หลานค่อยค่อยก็ยังไม่ได้หูแต่ยังไม่ได้ลุ่มเขา
แล้วจะว่าเฮาอยากเว้ากันง่ายๆร้านเจ้าร้านข่อยกับ
เอ้า เห็นว่า
ลูกข่อยกับ
ค่อยว่ามั่นใจ หลานไม่ได้ใจ เจ้ามั่นใจ ลูกเจ้าไม่ได้ใจ
อันนั้นแหละแต่ว่าเฮาก็เว้ากัน
เขา
ว่าว่าข้างใด
ง่ายๆเออ
เขาพุ่งตะกือเลยนะ
ถ้าเฮาในสองคนเฮาในเป็นผู้เสียเขาได้
เออ
ฮ่า
อืม
หมดเธอลูกชายเจ้าหนนะ
อืม
ไปลิ้นแช่พันเช้าลังบกยกโอ้
ยัง
โอจุกตอง
ยังไปอุ้ม
เตะตีว่าโคโทษน้ำแก้วน้ำดอง
ปลาหนึ่งหมดแล้ว เด้ปีป่างอะแม่
ลังตีฮีซีกีตาลานโอจักลูกตาพระเข้าบายหัวหามไป
นี่ฮะ
เจ้าฉี่นะข้อนี้ก็คือเนี่ยเห็นหลานข้อนี้ไปจักไปมันบ่จักเจ้าขึ้นลำผ้าบ่จักเกยจักน้องบ่จักหมู่จักคู่อันนั้นข้อสี่ได้ไหนมันบ่แม่นอะไรเลยไอ้บ่ไปทุกนี่
นี่น้อง
เงินชาติได้
มึง
คือได้ลอยลอยเว้านี่มันเว้านี่แม่ได้ดีนี่เขาค่อยได้เว้านะเรื่องที่ไปเนอค่อยแล้วไปรูดของเราเห็นพิษ
โทรศัพท์ไผ
เห็น เห็นค่อยว่าบ่ทื่อละ
ก็ง่ายของมัน
เดี๋ยวว่าค่อยว่าบ่ทื่อละ
ร้อย
ไปรูด
ยังว่า
น้องไหนน้องตัวเนี้ย
เออพี่พี่
นั้นดอกเอ้ยฮะพอดองยืน
ฮะ
พอดองยืน
เพื่อนผู้เดียว
จับว่าพอดอง
เอามาเลยนะกับเล่ากับเล่าบ่อยู่ดีมีแห้งไหนเราจะเจ็บเป็นไงอยู่เรื่อยๆจักแต่ยา
พ่อก็มาเลยจนแย่งกับป้องมือนี่
อ่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปมาคือสิบ่สุดจักเถื่อพี่น้อง
เอากะหา เล่าหาเล่าเล่ามามาตะดอง
พูดนายเอ็ดนะ
นี่เลย
ตัวใหญ่เลยเขาลูกพูด
เออโชว์คนก็ได้นะ
บ้า
ใช้น้องดิ
เบา
ดาว
เอาคันมาเลยนะเฮาอยากเห็ดให้มันแล้วพี่จังก็ได้
เฮ็ดเป็นแนวนี่ เออแต่กินเหล้ากันยังพังอยู่ไหนเฝ้าเค้นไม่เรียนละยีดไหล
เอาบ่ได้มีอะนะบ่ซะ
โอเคโว้ย
เอามีเบียร์ลังหนึ่ง
เออ
อย่ามาเลย
มันโอยมันใหญ่กว่าบักอายอันนั้น
ทำอะไรพี่
ไม่เบาไปเป็นจะข้ามไป
มึงเป็นไรพอเท่านี่มึงมีมีอะไรนี่มึงมี
สินพื้นไปว่านี่เห็นได้ไรเอา
เออเอา
จับเองเด้อเอาบ่จับนะ
เบิดเบิดเบิดแต่ซำนี้บ่มีแต่มอบจังซี่แล้วก็แล้วเลยบ่
โอเคหาครู
เออใช่แต่อยู่ในใจ
เห็นห้าคู่
ซื้อนะ
เอาปลาไปได้นะ
ดอกไม้นี่นะ
อันนี้ว่า
เออใบกระดานงาน่ะไปดึง
ว่าบ่ได้ให้ไผให้ว่าบ่ได้ให้ไผเนี่ย
อืม
คนเมาเอาดังหน่อยนึงเนาะ
โว้ยคนเมาเลยโอ้ยก็ได้เป้าแค่ที่สมควร
โทรศัพท์มันอยู่ไสนี่
นั่งนั่งใส่เสื้อจืดแต่ว่าเออ
ตัวแกชื่อ
นับเบิ่งกันเลย
โอ้ยชื่อนี่เนาะเอามา
เมา
มันไม่ได้สูบยาให้สูบยา
มาเท้าไปเฮียขึ้นมาหน่อยไหม
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาหน่อยไหมเขาเจ้าอันนี้กันนี่จะไปเป็นลึงลิงยังอยู่หัน
สบายดียามเช้าสบายดียามเช้า
นี่ใบ
เป็นยังไงแขกมาเพื่อนนอนรักกันอยู่บ่
อืมเรื่องของบ้านเรื่อง
จะฟ้องเพื่อน
อยู่นี่ไหม
เอออยู่เออ
แล้วเบิด
ที่ที่จองกองที่ที่โจโจไหนไทยไปจืด
กันนี่เลย
อืม
คอยส่งให้ไปก็แล้วค่อย
เออ
อืม
คือแต่แต่ตาดองเบิดส องเบิดสามนี่แหละ
เออ
มีแต่จบแต่สำนีเนาะมีแต่เออ
อืมจบทำนี้
อืม
โอ้ยจบเลย
แล้วแหละ
แน่แหละ
จะเป็นง่ายก็ได้เนาะบ้านเราบ่ทันเออ
เอาคอแต่ผู้เดียวแต่คืนนี่
ขอแต่คืนนี่เขาเขาบ่ได้คืนนี่เขาบ่อื่น
เออ
ก็คนมักง่ายอยู่
เจ้า
เรามาเมื่อคืนเดี๋ยวชิจะออกไปเรามาผู้เดียวแล้วเรามาเว้า
กับคอยล่ะ คอยไม่ได้เว้าในแนวอื่น
โอ
ไปหา
คอยมั้กง่ายพอแห้งแล้ว
คนไปหาควายละดึกโดย
โดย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 
ไปหากล้วยเด้อเป็นเด้ออย่างไรมา
เออ
ไม่ได้เว่าถ้อยเว่าความไม่ได้ว่านะเขามักฮักกันเขาเพ่งเขาแล้ว
แต่ว่า ก็แม่นแหละ
เขาอยู่น้ำเขาแล้ว
เขาสิไปว่าไป
เห็นร่าว่าเห็นก็อยากว่าเอานี่
เออ
หึ
แต่นี่นายนี่
นั่งลงอะแล้ว
ไปอยู่วัน
โดยเมื่อนั่งแล้ว
ค่าดองก็ต่างหากแองบัด
เออ
แต่ง
ได้บัดมีละมาก
คำละบาทหนึ่งโอ้
นั่นนะ
อืมอืม
ทำบาทหนึ่ง
เขามือนี้เลยให้ได้ทำนี้
ไม่ใช่ขัน
ผักเด้นั่นแหละ
เออใช่นั่นบ่
เพิ่นว่างัวโตหนึ่งกับสี่กล้วยสามโลเนาะกระดองเว้ากันคืนนี่
ตาม
เออตาม
โอ้
เห็นว่า
อืม
อันนี้แหละเห็นจะว่าคักเนาะ
โดยโดย
มันนี้แหละสิว่าให้มันแจ้ง
สองสาม
โดย
ทั้งเอ้ยทั้งน้อง
ฟังฟังฟังมันขัด
ทั้งเจ้าขึ้นลำผ้า
อืม
มาเว้านี้
อืม
เนาะมาขออีขอของนี้
อืม
อีนางนี้
อืม
แล้วน่าสิบหก
เจ ย
น่าสิบหก
ป้ามาโลดไงป้ามันมันสิให้
เราสิบหกไห่ไก่สิบหกตัวโตสิบหกใบไก่สิบหกน้อย
เอากอกยาเมียนเอาเอาแต่ ยาแต่น้ำเมียนเออ
อืม
เออหมูสามตัวควายหนึ่งตัว
เออ
เงินรับนั่งสิบห้าล้านคำบาทหนึ่ง
เออ
รับแขนห้าบาท
เออ อัน
มัด
อันนั้นเฮาละขอบอันนี้เพิ่นเว้านะ
ปลาแค้นปลาแค้นอาบาทปลาแค้นเงิน
ถ้าเจ้าขึ้น ที่คอซ้ำไหน
ใช้แค้นเงินมีแต่ทองบาทหนึ่งเงินสิบล้าน
นะ ถ้าเจ้าขึ้นที่คอซ้ำไหนก็เลิก
งัวตัวหนึ่งสินถ้วยสามโล
คอยคาดซ้ำนั้น
เออเพิ่นที่เพิ่นเฮาก็
นะ
เออว่า
เอ
ขอเพิ่น
ฮี
อ
เฮาละขอสิบล้าน
อืม
เออ
เออ
งัวโตหนึงอันละกล้วยน่ะบ่มีละเอาสิ้นสามโลเว้ากันน่ะกับคำ
เออ เอาที่มัน เออ
บ้านนี้เด้อ
บาทหนึงแหละตอนนั้นแหละเออ
หากบอกบ่ได้ก็บ่เอาบ่ได้
บ้านนี้คอยสิวันนี้
ฟัง
เออ
ฟังคอยว่าก่อน
โดยโดย
วันนี้
อ่าฟังนำกัน
บ้านนี้เนาะ
ยังไงเลย
เลย
ในเวลาเจ้าตาลเจ้าแตง
โดย
เออ
เจ้าจะแต่งผักชูบ่เจ้าจะแต่งตาลบ่ปีหน้าฮะเดือนสี่ฮะ
เออ
เออกับ
ถามจำมันก่อน
เออ
โดยครับสอบมาหาได้เนาะ
เออ
แต่ยังบ่ทันว่า
เห็นว่าโอ้ยควานนี่แต่งผักชูเราเป็ดให้ไก่เป็ดตัวโทษเป็ดใบไข่เป็ดน้อย
อ่ากับผักชู
หมูห้าหมูร้อยโล
เออ
กับผักชูเนาะนั่น
เออ
ผักชู
เออกับผักจู
ทำแต่เมื่อบ้านเด้ถามบ่ได้เฮ้ย
แทงมาบ้านบ่
โดย
น่าสิบหก
มาสำนี
เราสิบหกไข่ไก่สิบหกตัวโตสิบหกใบไข่
เออ
กระโพดลงกาไปจ้ะ
สิบหกน้อย
หึ
มีสมีบ่
หมูสามตัวควายหนึ่งตัว
จักแล้วก็สิว่าจะมีแต่ว่าได้ยินว่า
แต่เมื่อเฮือนน่ะเนาะอืมแต่
เออ
อ้ายแล้วไปเว้าไป
เมื่อเฮือน
รักนาง
บอกพวกกันนะเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่มาคือว่าเขาเจ้าบ่
โดย
สิบ
มานั่ง
อืม
สิบล้านคำบาทหนึ่ง
เออเออ โอ้อัน
รักแขนห้าบาท
สองคนแบบว่าง่ายโลด
อืม
รักแขนเงินได้
กระโพดลงกา
มีแต่อ้ายแต่น้อง
บ่ไม่คำ
เออ
เขาแหละ
ได้
เป็นคำแล้วว่ามันก็เป็นสิเป็น
อ่าแซงบ่
อืม
หกบาท
นี่
นั่นน
แล้วก็คำ
อ้าย
ะ
อือ
แล้วมาเฮา
ใน
เออ
เฮาก็มาขอกัน
ลุงบักโคกบ่น่ะ
เออ
ก็ตัดออกเงินน่ะก็ได้แม่นหยัง
เออ เอออันนั้นว่าว่า
นั้น
ก็ได้เออของเฮาขอกัน
เมื่อเฮือนได้
เออ
ง่ายๆเออ
ว่าเขาเมื่อเฮือนอันนี้ประลัก หา
แล้วเฮาหักขอเว้า
อืม
ตาแต่งมือเลยนะ
ตัดออก อืม
โดยแต มันเพนเลยนั่น
พ่อกะที่ไปพึกพยายามเน็ตให้ลูกตาพาเข้าเจ้าขึ้นลำผ้า
เออ
ยิ่งจงห้างใช่จงห้างว้าวกันอยู่หัน
โดย
ไหน
อ่ะพี่น้องเอ้ยซำนี้ละจ้า
บานี้
เบียนสิบลังแล้วก็แล้ว
โอ้
มันยังมีเบอีกมาอีกแล้วบัดนี้
แต่ละแข่งห้าบาทเท่านั้น
อืม ดีสิเออ
มันเอาอีก
ยังมีเบียร์อีก
อืม
พอแล้วนี่
พี่ก็เจ้า
แล้วไม่ละหิบ้านนี่แล้วแล้ว
เออฮิตบ้านฮิตเฒ่าฮิตแก่เขาเจ้านั่นแหละว่าแล้วเนาะ
ไม่ได้ถามมาอีกหลาย
บ่ได้ถามตัวนี้แหละบ่ได้
เฮ้ยเขาจะถามหรือมาถามมันค่อยปี
แม่น
เขาบอกถามเจ้าฮะ
เออเฮาวิทย์วางเขาเรียกตัวเงินเฒ่าเงินแก่เขาเจ้านี่
อันนี้เขาว่าตรงรถ
อืม มีแต่ยังแต่โตเฮาสิแต่งนั่น
เบียร์สิบลัง
ก็
บัดนี้
บ้านอยู่คนอยู่นี่ก็บ้าน
มือแต่ง
มื้อแต่งน่ะเบี้ยสิบล้านเงินสิบล้านทองบาทหนึ่งสายแขนเงินห้าบาทซี้นควายสามโลงัวตัวหนึ่ง
อดีร้อย ร้อยเศร้าปลายพ่อโคนี่ก็ พอที่สมมติว่าว่านั่น เอาอีกเขามาเพิง
คันแต่งคันคันแต่งมื้อเรือนก็มีอีก
น้อย
อย่างนางสิบหกอือนางสิบหกให้
น้อยก็ติดเอา
โดยน้อยก็มีความฮู้ความหลัง
ไก่สิบหกโตไข่สิบหกใบยัง
อืม
เนาะแม่น
เออ
นะนะ
นางพญาซื่อๆบ่มีความเว้าคือว่าแหละอืม
อันนี้สู้
ไม่ได้มาโทรมาเทงไม่ได้ว่าในนั้นอย่าง
ทางน่ะปวดหัวแล้วทางนั้น
แม่น
นี้
เว้าความจุกความดีกัน
มาปอย
กูเข้าใจ
แน่
เออ
ดาวกูเข้าใจ
คือดองเอาแหละ
เออมีแต่ปีแต่น้องเนาะกัน
กูเข้าใจทุกอย่าง
เฮ็ดดองเอาเออเงินเอาเด้ไปเอ็ดมันนะเดี๋ยวเขาบ่เห็นมาลายเส้นเราเอาไม่ได้เงินเอาทั้งเม็ดได้เฮ็ดดองมาไม่ได้บ่ไปทุกครึ่งครึ่งวันนี้แหละโอ้ยเขาเจ็บแล้วสีให้ดองแล้วมื้อนี้
อ่า อ่า
เฮ็ดดองไม่บ่ไปทึกน้ำเฮานี่สีได้มื้อนี้
แม่น
เอ้ามาแต่งมาเพลงอย่างนี้เนาะ
สรุปแล้วเบิดส่ำนี้แหละคนนะ
ผู้นางสังสารนี้
อืม
ผู้มันเข้าคุกก็ยาก
อืม
สามปีก็ยาก
ตะกี้น่ะเมื่อคืนน่ะหมูซาว
อืมของผัวเมียเขา
ค่อยมาเช่นเจ้าบ่ดี
โลแล้วต่อลาวเหลือสิบห้าโล
อ่า
อืม
อืม
ไหน
อืม
มาซื้อหมูมาแล้วเพราะว่า
ในดองนี่มาเช่นกับคนเจ้าคุดนี่ก็ไม่รู้
เงินคันคอใส่
สามล้านหก
ตาเช่นเดียวนี้
อืมสามล้านหกอืม
เข้าคุกสามปีก็ยาก
แม่น
เบียร์แก๊สหนึ่ง
ของในเส้นกันข้างแรเนาะ
เมื่ออีแดงอีอีแชงนี่เปล่าพัวไม่นี่เจ้าไม่ได้
ไม้ได้แล้วของในเส้นกันข้างในนะเด้มีมีเฒ่ามีแก่
ฮ่าน ข้อยก็บ่ปฏิเสธว่าให้สุเจ้าใหม่
สองคำสองฝ่ายฮู้ฮู้กันแหละก็ไม้ได้แล้วเฮ้ย
อ้าว เนี่ยมัน
อืม
อย่างนั้นได้
เขาบ่ฮู้ก็ไม้บ่ได้แล้วนี่มันฮู้แล้วได้
อ้าว
จบจ้ะพี่น้อง
เหาะถึงกันเลย
อันนี้.